มาแล้วครับ ราคาน้องลูกช้างเหยียบนะครับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด รถ เอส ยู วี กึ่งท้ายกระบะนะครับ ที่หลายคนบอกว่า เฮ้ย ฟังก์ชันน่าสนใจ รูปลักษณ์โดดเด่นนะครับ ที่สำคัญเลยบางคนไปลองมาแล้ว ขับดีถูกใจ แต่ราคาเปิดตัวมาเนี่ย โอ้โห บางคนร้องว่าสูงไปนิด แต่ผมรู้สึกว่าจากลูกเล่นที่ได้ จากออปชันที่ได้ ราคาเนี่ยก็อาจจะสมเหตุสมผลอยู่นะ กับตัวเริ่มต้นของเขานะครับ Long Range ขับหลังเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนตัวท็อป มอเตอร์คู่นะครับ Long Range ขับ สี่ นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็บางคนบอกเลยว่าเดี๋ยวรอลดราคาหน่อยแล้วกัน แล้วค่อยดูว่าน่าสนใจขึ้นหรือเปล่า เพราะราคาตอนนี้แรงไปสักนิดนึง แม้ว่าหลายๆอย่างจะดูน่าสนใจและแบตเตอรี่เนี่ยเขาใหญ่เกือบ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะการใช้งานเนี่ยตัวเริ่มของเขาเนี่ย หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยก็ตามครับ changan Deepal E ศูนย์ เจ็ด นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ก็จะมี สอง รุ่นเนาะ ราคาก็ตามที่บอกไปครับ ล้านห้าเก้าเก้า และล้านเก้าเก้าเก้า ครับ ในรุ่นขับหลัง และรุ่น All Wheel Drive นะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเป็น Long Range แบตใหญ่ แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวทั้ง สอง รุ่นเลยครับ แต่ระยะการขับขี่พละกำลังเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ตัว Long Range เนี่ย สามร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะครับ ขับไกล หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ส่วนตัว All Wheel Drive เนี่ย มอเตอร์คู่นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้านะครับ ขับไกลเนี่ยเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ ก็มาพร้อมกับประกันตัวรถ แปด ปี แสนหก นะครับ แล้วก็ประกันแบตเนี่ย แปด ปี สองแสนสี่ เลยนะครับ ตัวรถครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเบสแบบ เอส ยู วี ที่มีลูกเล่นแบบว่าฝาท้ายเปิดแบบปิกอัพได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นฝาท้ายกระบะขนาดนั้นนะ ก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ตัวหลังคามาปิดฝาท้ายไว้ได้นะ ในการขับขี่ใช้งานตามปกติเนี่ย มิติตัวถังของรถครับ ห้าพันสี่สิบห้า คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ คูณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ฐานล้อยาวมากนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะจากพื้นถึงตัวรถเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตรครับ และคุณจะเห็นดีไซน์ของเขาว่าเป็น เอส ยู วี ที่มีตัวถังแบบเตี้ยๆ ราบๆ นะครับ แบนๆ เนี่ย แน่นอนครับ เรื่องค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของเขาคือดีมากๆนะ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆเท่านั้นเองครับ แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่ใหญ่มากครับ เปิดฝากระโปรงด้านหน้ามาเนี่ยก็จะมีฟังนะครับ เก็บของได้เยอะมาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลิตรด้วยกันนะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยที่เป็นทรังสัมภาระด้านหลัง ไอตัวเปิดปิดได้ของเขาเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ ลุยน้ำเนี่ยสูงสุด หกร้อย มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณ สอง ฟุตนะครับ หกสิบ เซน และอย่างที่ Ken บอกไปนะครับว่าฐานล้อเขายาวมากเนี่ย ถ้ามาดูในเรื่องของฐานล้อกันแล้วนะครับ กับรถที่ขายในบ้านเราเนี่ยก็เท่ากับรถกระบะอย่าง riddara rd6 เลยนะ แต่ว่าก็จะสั้นนะครับกว่ากระบะอย่าง Poer อาร์ แล้วก็สั้นกว่า Ford Ranger นะครับ ตัว Poer เนี่ยก็ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ Ranger สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ด้านขุมกำลังของเขานะครับก็จะมีตัวมอเตอร์เดี่ยว Long Range ขับสองนะครับก็จะเป็น Rear Wheel Drive หรือว่าขับเคลื่อนอยู่ที่ล้อหลังนะครับสามร้อยสี่สิบสอง แรงม้า สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรครับสถาปัตยกรรมแบตเตอรี่ของเขา แปดร้อย วี นะครับเป็นลิเธียม ternary นะครับ เอ็น เอ็ม ซี ขนาดความจุ แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวนะครับศูนย์ถึงร้อยใน หกจุดเจ็ด วินาที Top Speed สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับระยะการใช้งาน เอ็น อี ดี ซี นะ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับส่วนรุ่น Dual Motor Long Range All Wheel Drive ครับแน่นอน มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังสองตัวนะครับก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive เนี่ยห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าเลยดูเดือดเลยนะฮะหกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรครับแน่นอนว่าแบตเตอรี่เป็นขนาดเดียวกันนะครับประเภทของแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับสถาปัตยกรรม แปดร้อย วี เหมือนกันนะครับความจุ แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาวนะครับลิเธียม ternary เอ็น เอ็ม ซี นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ครับศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดเก้าหก วินาที Top Speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับระยะการใช้งานก็แลกกันไปนะอยากได้ขับไกลไปตัวเริ่มอยากได้ขับสี่แรงนะครับระยะเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ครับ ส่วนเรื่องการชาร์จไฟนะครับทั้งสองรุ่นเนี่ยจะเหมือนกันคือ เอ ซี เนี่ยได้ หกจุดหก กิโลวัตต์นะส่วน ดี ซี เนี่ยรองรับสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ครับแล้วก็มีฟังก์ชันเรื่องของ วี ทู แอล จ่ายไฟออกด้านนอกเนี่ยสูงสุด หก กิโลวัตต์ด้วยกัน นอกจากดีไซน์ที่หรูหราแล้วครับนี่เป็นรถในกลุ่มต้องว่าเป็น เอส ยู วี นะฮะพื้นฐานแบบ monocoque นะ Double Wishbone ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นอิสระ Multi Link นะครับช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับหรือว่าช่วงล่างถุงลมอันเนี้ยจะมีเฉพาะในตัวท็อปลูกค้าหลายคนเนี่ยคุณจะเห็นกระแสมาแล้วว่าเฮ้ยช่วงล่างถุงลมในตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับจนรู้สึกว่าเออทำไมช่วงล่างดีแบบนี้ไม่มีใน เอส ศูนย์ เจ็ด บ้างนะครับโหมดการขับขี่ครับ ประหยัดสบายสปอร์ตนะครับแล้วก็ Individual แล้วก็จะมีเรื่องของโหมดการขับขี่พิเศษครับเรื่องของการประหยัดพลังงานขั้นสูงเข้ามาให้ด้วยครับดีไซน์ภายนอกครับล้ออลลอยเนี่ยจะเป็นฝาครอบนะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วไซส์ยาง สองหกห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับมี rack หลังคามาให้มือจับประตูซ่อนตามสไตล์รถไฟฟ้าจากจีนนะครับฝาปิดช่องชาร์จไฟจะเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้วยไฟหน้าและไฟท้ายของเขาครับเป็นชื่อเฉพาะเลยเป็น แอล อี ดี นี่แหละแต่มีชื่อเรียกว่า Star Ring แอล อี ดี หลังคากระจกบริเวณฝาท้ายรถนะครับแล้วก็ฝาท้ายของรถเนี่ยเป็นแบบกระจกเลื่อนเปิดปิดได้นะกระจกกั้นห้องโดยสารด้านหลังนะครับกับตัวทรังด้านท้ายเนี่ยก็จะสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็แผงกั้นห้องโดยสารด้านหลังนอกจากเปิดปิดได้เนี่ยยังปรับรูปแบบการใช้งานได้อย่างหลากหลายด้วยนะครับหลังคาซันรูฟก็มีมาให้พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางครับพร้อมปุ่ม shortcut ในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆมี wireless charge นะครับพร้อมระบบระบายอากาศระบายความร้อนให้กับตัวระบบแล้วก็โทรศัพท์นะครับเบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นแบบ Zero Gravity พร้อม Lumbar Support มีรองน่องปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ Air Ventilation Seat ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยเบาะเป่าลมได้นะครับ ตัวหลังคาซันรูฟที่ Ken บอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมีฝาปิดระบบไฟฟ้าด้วย จอนะครับเป็นจอ Head Up Display นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอเรือนไมล์ทัชสกรีนแบบ Sunflower สิบห้าจุดสี่ นิ้วนะครับจอกลางจะมีการปรับทิศทางหันหน้าเข้าหาคนขับหรือผู้โดยสารตอนหน้าได้แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ฟังก์ชันว่าตอนนั้นใครจะใช้นะครับก็สามารถปรับเอียงหน้าจอได้อันนี้ก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นี่แหละมี Ambient Light ในห้องโดยสารสูงสุดเนี่ยสองร้อยห้าสิบหก เฉดสีด้วยกันครับเป็นฟังก์ชันการสร้างบรรยากาศแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวไฟในห้องโดยสารตัว Ambient Light เนี่ยตามจังหวะได้ด้วยครับเพราะว่านอกจากไฟที่มันเต้นได้แล้วเนี่ยรถคันนี้ครับยังมาพร้อมกับลำโพงในตัวรถเนี่ยเยอะมากเลย สิบแปด ตำแหน่งด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโหมดนะครับที่เป็น preset ต่างๆอย่างเช่นแสงสีเสียงโหมดเงียบหลับโหมดแคมปิ้งเนี่ยพวกนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นจาก Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ แอล ศูนย์ เจ็ด กันแล้วครับ นอกเหนือไปจากนะครับฟังก์ชันดีไซน์ที่โดดเด่นแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครรวมถึงครับวัสดุภายในต่างๆที่หรูหรามากๆแล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับในทั้งสองรุ่นเนี่ยแน่นอนครับตามสไตล์รถจีนครับฟังก์ชันเยอะเป็นรถของเล่นเลยนะครับมันจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น All Speed ถึงความเร็วต่ำควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนนะครับแต่คันนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเมื่อเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยครับแล้วก็ช่วยเลี่ยงการเข้าสิ่งกีดขวางที่ด้านข้างให้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ช่วยจอดอัตโนมัติจากระยะไกลนำรถเข้าออกนะครับจากแนวตรงเนี่ยจากช่องจอดเนี่ยสั่งให้เขาเข้าหรือออกเนี่ยได้จากระยะไกลด้วยครับมีระบบถอยหลังอัตโนมัติเตือนเสี่ยงการชนด้านหน้านะครับเตือนมุมอับสายตาด้านหน้าเบรกเมื่อมีรถเข้ามาในมุมอับสายตาด้านหน้านะครับเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนเมื่อรถออกนอกเลนควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนในกรณีฉุกเฉินแล้วก็ตัว Rear Cross Traffic Alert นะครับ Blind Spot Monitoring เตือนเมื่อมีรถมาในมุมอับสายตาด้านหลังช่วยเบรกเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตาด้านหลังช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนครับเตือนเวลาที่เราเปิดประตูทั้งหมดนะฮะระบบที่เป็น Blind Spot เนี่ยครบถ้วนหมดเลยครับรวมถึงเตือนเมื่อความเร็วเกินกำหนดเตือนป้ายจราจรไฟสูงอัตโนมัติถุงลมแปดตำแหน่งกล้องรอบคันมีครบนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นรถ เอส ยู วี ลุยๆหน่อยแบบนี้กล้องรอบคันของเขายังทำหน้าที่เป็นเหมือน Off Road Mode ด้วยนะครับมีฟังก์ชัน Transparent Body หรือว่าตัวถังของตัวรถเนี่ยจะโปร่งใสแล้วก็ระบบบันทึกภาพวิดีโอการขับขี่รอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศารวมถึง Sentry Mode เวลาที่เราจอดรถทิ้งไว้ด้วยครับ ลองไปสัมผัสนะครับลองไปจับลองกดลองเล่นกันได้นะที่งาน Motor Expo เลยถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากๆนะครับนอกเหนือไปจาก Hunter นะรถกระบะ Plug-in Hybrid ของเขาที่นำมาโชว์ที่งานเหมือนกันโอ้โหคันนั้นก็สวยใช้ได้เลยนะครับราคาจำหน่ายกันอีกสักทีแล้วกันสำหรับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด นะครับ E ศูนย์ เจ็ด Long Range ขับหลังนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Dual Motor นะครับ Long Range นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหลายคนบอกว่าราคาแรงไปกว่าที่คิดนิดนึงรถจีนนะมันไม่ใช่รถหรูขนาดนั้นไปซะทั้งหมดราคาแบบนี้ดูจะแรงไปหน่อยแต่หลายคนที่ได้ลองแล้วก็จะรู้สึกว่า เออ ราคามันแรงเนี่ย มันก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าขับดีช่วงล่างถุงลม ขับสี่ใช้ได้เลย ลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆเนี่ย ไม่แปลกใจถ้าเขาจะแพงนะครับ แต่ถ้าคนที่รอลดราคา รอเรื่องของโปรลับส่วนลดรับต่างๆเนี่ย ก็รอดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องของแคมเปญเหล่านี้ออกมาหรือเปล่านะครับ ยังไงลองไปจับลองไปหาลองขับกันก่อนได้นะครับ เพราะหลายคนได้ลองแล้วค่อนข้างชื่นชมแล้วก็ประทับใจใน E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เลย วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ Subscribe สวัสดีครับ